นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับอันนั้นก็ประตูนรก ส่วนอันนี้น่าจะโดน creeper ระเบิดตูมตามไป เดี๋ยวผมพาไปชมตรงนู้นครับ เล่นกัน5คน นะฮะ เล่นกัน5คนก็ แบบนี้มันแบบมันเป็นเหมือนเกาะครับ มันสุ่มได้เลยเป็นเหมือนเกาะ หา sugar cane ยากมาก อุ้ย มึงบุกรุกบ้านเพื่อนกู First blood อันนี้คืออะไร อันนี้คือหลังบ้านมันนะ หลังบ้านมัน สระว่ายน้ำเหรอ เหี้ยเซิร์ฟแหลก ตบทิ้งนะ ถ้าเอาดินปืนไปตบนี่ผมว่าตูมอ่ะ <laughs> นะครับ ก็เซิร์ฟผมก็ มีประมาณนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอ เก็บไข่ไก่ก่อน เยอะเหลือเกิน โอ้ยถอยไป ไก่หลบไป ทั้งไก่ทั้งวัวทั้งหมูทั้งแกะแหละหลบไป นะครับ เราจะได้ไข่มาชุดหนึ่งก็13ฟองนะฮะ เราก็จะใส่ป๊าบไป ถ้าเราไม่มีอะไรแดกนะเราไม่มีอะไรแดกเราก็ต้องลงไปข้างล่างใช่ไหมแล้วก็ฟาบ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  ก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรแดก ไม่มีแดก แล้วเราก็เอาไก่ไปเผา ไก่ไปเผาเสร็จ เอาไข่ออกมา ไปเปิดไข่ สองตัวเองไอ้ อีจังไร ไม่เอาหนูจะเอาเยอะกว่านี้ หมั่นไส้นี่นะ โอ้หาช่างแม่งเอา3ตัวก็ได้วะ ผมขอ ทำให้เสร็จเลยแล้วก็ ไปนี่เลยแล้วกัน จะได้จบคลิปไปนะ เก็บข้าว ว้าว ป้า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  ป้า สู้ฟ้าหน้าสู้ดินฮะ คนชาวนาก็ต้องเก็บอย่างนี้ ภาพภาพภาพ ภาพ นี่ครับ นี่คือการปลูกข้าวแบบชาวนา หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินโอเค ถ้ากดนั่งแล้วเหยียบมันจะไม่เป็นไรนะฮะ แต่ถ้าเดินแล้วเหยียบเนี่ยชิบหายเลยนะ ข้าวหายหมดเปลือก เดี๋ยวผมจะลงไปเก็บชั้นล่างด้วย ชั้นล่างยังไม่โต แต่ทางนู้นมันโตหมดแล้วก็ เก็บไอ้ที่ตัวที่โต อุ้ย รำคาญเสียงวัวจริง ทั้งวัวทั้ง แพะทั้งแกะอะไร รำคาญแม่งหมดเลย เก็บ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  เราจะมาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินกันต่อ แต่ คนไทยเราทำนานนะแต่อันนี้ปลูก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 โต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  ไม่เกิน1 วัน 1 วันอาจจะได้สัก 4-5 กองเลยก็ได้1 วันแบบจริงนะฮะ แต่นั้น1 วัน ปักได้ไม่ถึงแถวเจริญ แชวบ เข้าบ้าน sugar cane โตขี้เกียจเก็บรอมันโตเต็มที่ โอเค ไก่เผาลืมไก่ เสบียง นี่ นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องอัปเดตไอเทม นี่ สวยไหม สวยนะโคตรสวยเลย วงแหวนแห่งเวทนะฮะ อันนี้ก็อาจจะเป็น วิว นะครับอันนั้นเป็นเกาะ ที่เพื่อนผมฝันอยากจะไปให้ถึงนะฮะแต่แม่งไปไม่ถึงสักที เข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกออก ไข่ไก่มาอีกอะไม่เป็นไรครับ ขี้เกียจเก็บ นะครับ คลิปนี้ก็ ต้อง จบเพียงเท่านี้นะฮะ เนื่องจาก มันหมดที่จะไปแล้วนะครับ หมดที่จะไปแล้ว จริงๆเชื่อดิ นะครับ มันมีดันเจี้ยอะไรเดี๋ยวผมขี้เกียจพาไปชมฮะมันแบบเดี๋ยวผมหาทางกลับไม่เจอนะฮะ คลิปนี้ก็ ขอจบ การรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยในหน้าที่นี้ด้วยนะครับ เพราะว่า พูดไม่ค่อยเก่งนะฮะ ลองฟังดูว่าเพลงนี้เยี่ยมครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ